หมุนแล้วหนีแล้วหนีหนีแล้วหนีแล้วอันนี้แล้วหนีแล้ว เอาแล้วหนีแล้วหนีแล้วอุ้ย อุ้ยล้มลุกคลุกคลานโอ้ยมาแล้วสีน้ำเงินโอ้ยกระโดดข้ามกระโดดข้าม เออกระโดดข้ามอย่างนั้นเลยกระโดดขี่โอ้ยมาแล้ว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 โอ้ย โอ้ยสนุกสนาน โอ้ยระวังระวังโอ้ย
มินินฟินเฟอร์
เน้นเน้น นี่ตอนนี้มาเล่นเป็นอะไรอ่ะบ่อลมอย่างนี้เหรอที่มี สิ่งกีดขวางแบบนี้นะนี่ตอนนี้ กำลังกระโดดใหญ่เลยนะครับ เอานี้เอาแล้วหมุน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 แล้วหนีแล้วหนีหนีแล้วหนีแล้วอันนี้แล้วหนีแล้ว เอาแล้วหนีแล้วหนีแล้วอุ้ย อุ้ยล้มลุกคลุกคลาน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยครับบ๊ายบาย
อันนี้แล้วหนีแล้ว เอาวิ่งวิ่งหนีนะไม่ใช่วิ่งแซง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยสนุกสนานสนุกสนาน โอ้ยล้ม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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย โอ้ยนี่สนุกสนานกันใหญ่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยมาแล้วสีน้ำเงินโอ้ยกระโดดข้ามกระโดดข้าม เออกระโดดข้ามอย่างนั้นเลย โอ้ อันนี้สนุกสนานนี่เด็กๆชอบเด็กๆชอบ โอ้โหนี่ตีลังกากันเลย โอ้โหกรีดการ์ดกรีดการ์ดกัน โอ้ย
ขอได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่เน้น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  โอ้วิ่งตามวิ่งตามกันใหญ่โอ้นี่มีขี่ด้วยมีขี่ด้วยกระโดดขี่โอ้ยมาแล้ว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 โอ้ย โอ้ยสนุกสนาน โอ้ยระวังระวังโอ้ยโอ้ยโดน ฟาดหลังฟาดหลัง โอ้โอ้ยนี่นี่หนีหนีหลบร่มกันนะครับโอ้โห แดดแดดแบบนี้วิตามินดีได้วิตามินดี โอ้ยโอ้ยล้มเองล้มเองมินินบอกล้มเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอนนอนแล้วนอนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ชอบชอบกันใหญ่ โอ้ยอ่ะนอนแล้วนอนแล้วเออ
เป็นไง
นี่ โอ้ย ระวัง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  โอ้นี่อันนี้สนุกสนานมากนะนี่เข้าทีได้ เป็น10 คนเลยนะ โอ้ยเด็กๆชอบแล้วเนี่ย นี่ที่งานโรงเรียน 171 ปีกรุงเทพคริสเตียนนะครับโอ้โห โอ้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 นี่วิ่งกันต่อนะ โอ้โหนี่สนุกสนานมากนะครับ โอ้ย โอ้โหกระโดดกระโดดกระโดด เอาตันลูก โอ้ยระวังระวังระวัง โอ้นี่นอนนี่นอนเลยนี่นอนเลยนี่แบบนี้ นี่ ฉลาดฉลาด โอ้โหนี่กระโดดข้ามนี่คนนี้เร็วมากเร็วมาก โอ้โหโอ้โห หมดเวลาแล้วนะครับโอ้โหสนุกสนานมากนี้แต่ละคนร้องหิวน้ำกันเลยนะครับ โอ้วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มินิน ฟินเฟอร์